สวัสดีครับร้านอัศวินแก๊สช็อปนะครับวันนี้ผมมีเตาวาฟเฟิลไส้กรอกนะครับสำหรับตัวนี้วันนี้เราจะมาลดราคาพิเศษเลยนะครับ ราคาพิเศษสุดๆนะครับเรียกได้ว่าลดลงจากเดิมถึง 1,000 บาทเลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูที่ตัวเตาตัวนี้นะฮะนี่นะครับ สำหรับตัวนี้เป็นเตาวาฟเฟิลไส้กรอกนะครับ เป็นเตาวาฟเฟิลแบบเป็นไส้กรอกนะครับตัวนี้จะทำได้ทั้งหมดครั้งละ6แท่งนะครับเป็นตัวเตาเป็นสแตนเลสทั้งตัวนะครับนี่นะ ด้านหน้านี่เป็นสติกเกอร์เฉยนะจริงๆเป็นสแตนเลสทั้งตัวนะครับ สำหรับตัวนี้ แค่เสียบไฟฟ้านะฮะนี่นะฮะ เสียบไฟฟ้าธรรมดานะครับใช้งานได้ทันทีนะครับสำหรับตัวเครื่องตัวนี้นะฮะ ก็จะมีตัวปุ่มปรับความร้อนนะครับ ได้มากถึง300เลยนะครับ300องศาเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตั้งเวลานะฮะ นี่นะครับ พอ ถึงเวลาที่ตั้งไว้เครื่องก็จะหยุดทำงานทันทีนะครับตัวนี้เรียกได้ว่าสะดวกมากๆเลยนะครับ สำหรับตัวนี้จะเป็นเครื่องที่นิยมใช้กัน ตามร้านที่ขายวาฟเฟิลนะครับตามปั๊มหรือว่าตาม เจฟฟี่ตามห้างนะครับเขาใช้รุ่นนี้กันหมดเลยนะครับ เรามาดูรอบๆของตัวเครื่องกันนะครับ ด้านบนนี้ก็จะเป็นสแตนเลสครับอันนี้เป็นสติกเกอร์กันรอยนะครับ ด้านหลังนะฮะตัวนี้เป็น สายไฟนะครับข้างในนี้จะ หุ้มด้วยสแตนเลสนะครับเป็นท่อสแตนเลสตัวนี้ก็ ความปลอดภัยนะเพื่อความปลอดภัยนะครับ สำหรับเครื่องตัวนี้ใช้งานไม่ยากครับแค่เสียบปลั๊กนะฮะ ใช้งานได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมีรูป ตอนทำเสร็จแล้วท้ายคลิปนะครับให้ดูนะครับว่าทำออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองชมได้เลยนะครับ และสำหรับลูกค้าที่สนใจจะมารับสินค้าหน้าร้านนะครับเชิญได้เลยครับร้านอัศวินแก๊สช็อปนะครับอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับ search ใน Google เข้ามาได้เลยครับร้านอัศวินแก๊สช็อปพระราม2นะครับ ร้านเรายังมีสินค้าอีกมากมายให้เลือกชมนะครับตู้อาหารเตาปิ้งย่างนะครับเครื่องปั่นเตาสเต็กนะครับเตาทอดไฟฟ้าเตาทอดแก๊สนะครับ เตาแก๊สที่ใช้ในบ้านร้านอาหารเราก็มีนะครับเชิญชมได้ที่ร้านเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ